วันนี้ยังคงมีการประชุมร่วมรัฐสภานะครับเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาของสววันนี้ก็จะเป็นวันที่ห้า
ครับ อืม
แล้วก็ยังคงอยู่ในมาตราสามนะครับ
ครับ
ว่าด้วยการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเกี่ยวกับสวมาจากการเลือกตั้งสองร้อยคนแล้วก็มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับวิธีการเลือกตั้งนะฮะให้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งนะครับก็มีบรรยากาศมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแล้วก็มี มีจุดที่น่าสนใจอยู่เป็นช่วงๆนะฮะอย่างเช่นช่วงที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณสสสุราษฎร์ธานีจากประชาธิปัตย์นะครับ ลุกขึ้นอภิปรายนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้สวมาจากการเลือกตั้งเนื่องจากอำนาจหน้าที่ของสวมีความสำคัญโดยเฉพาะอำนาจในการแต่งตั้งบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะฮะไม่ว่าจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปปชกกตนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างกกต ถ้าซึ่งมีหน้าที่ในการกำกับดูแลการเลือกตั้งหากกกตปฏิบัติหน้าที่ไม่เที่ยงธรรมทำให้การปกครอง ประชาธิปไตยในรัฐสภาก็สามารถที่จะถูกบิดเบือนไปได้นะครับแล้วก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะฮะช่วงที่คุณสุเทพอภิปรายนะครับเพราะว่าคุณนิคมไวยรัชพานิชรองประธานสภาก็ให้สสพรรคเพื่อไทยวิชาญมีนชัยนันท์ลุกขึ้นประท้วงการอภิปรายแต่ก็ได้รับการคัดค้านจากคุณสุรเชษฐ์แวอาแซนะฮะ จากประชาธิปัตย์บอกว่าวิชาญเนี่ยไม่ได้มีการยกมือประท้วงทำไม ทางคุณนิคมเนี่ยถึงให้ลุกขึ้นประท้วงนะฮะก็มีความชุลมุนในช่วงนี้ลองฟังดูนะครับ
อืม
ที่เคารพ กับผมนายสุรเชษฐ์แวอาแซสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขอประท้วงท่านประธานข้อห้าเหมือนเดิม ถ้าท่านประธานควบคุมอย่างนี้เนี่ย แน่นอนจะมีผู้ประท้วงอยู่เรื่อยๆคุณวิชาญเนี่ยไม่ได้ยกมือเพียงแต่ลุกขึ้นมาทำท่าจะประท้วงเนี่ยท่านประธานอนุญาตให้แล้ว แต่คนที่ยกมือเนี่ย ท่านไม่อนุญาตแล้วก็ท่านประธานฟังดีว่าคุณวิชาญเนี่ยประท้วงข้อหาอะไรผิดข้อบังคับข้อไหนเพียงแต่จะขึ้นมาชี้แจงเนี่ยท่านประธานก็ให้ให้โอกาสไปแล้วอย่างนี้ไม่ถูกต้องถ้าท่านประธานทำหน้าที่ควบคุมอย่างนี้ ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอกครับ
ท่านจะให้ผมเข้มงวดเลยไหม
เอาแน่นอนครับท่านมีอำนาจ
ถ้าผมเข้มงวดนะ
ถ้าหากว่าประท้วงไร้สาระ
ท่านสุรเชษฐ์นะถ้าผมถ้าผมนะผมเดี๋ยวผมจะใช้ข้อสี่สี่ด้วยนะ
ก็สุดแล้วแต่ท่านประธานใช้อำนาจไปสิ
นะครับ คืออย่างเงี้ยคือผมพยายามมารุ่มรวยนะครับเมื่อเขากล่าวหาเมื่อพูดอย่างนี้
อย่าอารุ่มอร่วยถ้าหากว่านี่แหละสภามันถึงได้เลอะเทอะหมดนะ
เอาอย่างนี้มาเพราะว่าที่วุ่นวายเพราะอะไรฮะ ถ้าเกิดผมยึดตามข้อบังคับนะครับ
ก็เพราะท่านประธานไม่ได้ใช้ข้อบังคับอย่างเด็ดขาด
ได้ครับถ้าผมใช้ข้อบังคับโดยเด็ดขาดนะครับถ้าท่านอภิปรายนะผมเตือนท่านสุเทพหลายครั้งแล้วถ้าไม่งั้นผมใช้ข้อสี่สิบสี่นะครับผมใช้ท่านยุติการอภิปราย
เชิญเลยครับท่านประธาน
นะครับ
ท่าน
ท่านประธานเชิญเลย
นะท่าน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 
ท่านประธานเชิญเลยครับ
ท่านท่านจะท้าผม นะครับ
เชิญเลย
ท่านประธานเนี่ย
ท่านประธานเชิญเลยครับ
ไม่ไม่นี่ฮะเพราะท่านสุรเชษฐ์เป็นคนที่บอกให้ผมนึกให้พูด
ท่านประธานเชิญใช้ข้อบังคับที่ว่าเลยไม่ต้องขู่ผม
ถูกต้อง
ครับ
ท่านประธานไม่ต้องขู่ผมเชิญเลย
ไม่ได้ขู่ฮะผมไม่ได้ขู่แต่ว่า
เชิญเลยดีครับเชิญเลยดีครับถ้าไม่ขู่ก็ต้องเชิญเลยดีครับ ผมจะได้รู้ไปว่าท่านประธานก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกครอบงำเหมือนกัน
ท่านท่านท่านสุเทพ
เอาดิ ใช้เลยดีครับท่านประธาน
ท่านท่านจะได้ข่าว
ใช้เลยครับ ใช้เลยครับ
ครับ
ลูกผู้ชายต้องใช้ครับ
เพราะฉะนั้นผมเตือนท่านอีกครั้งหนึ่ง
จะได้รู้กันเลยว่าถูกครอบงำหรือเปล่าครับ
ผมเตือนท่าน
และบอกกับสังคมด้วยว่าผมทำผิดตรงไหน
ไม่อะคือท่านสุรเชษฐ์พยายามบอกให้ผมใช้ข้อบังคับโดยเคร่งครัด นะครับ
นี่
ที่สุดแล้วก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ได้ใช้เสียอีก
เสีย
นิคมเสียอีก แล้วไปพูดทำไมเนี่ยนะฮะคือคุณนิคมเนี่ยนะฮะอายุมากกว่าคุณไม่น่าจะมากกว่าคุณสุเทพหรือเปล่า น่าจะมากกว่าแต่ว่ากระดูกในการ การทำหน้าที่ในห้องประชุมสภาเนี่ยอย่าไปอย่าไปลองกับคุณสุเทพเขา
อืม
คุณสุเทพเขาโอ้โหเขากระดูกเขาพอสอไหนแล้วใช่ไหมแล้วเป็นยังไงเสียไหม เพราะคุณสุเทพก็ท้าแล้วจะเอาเลยครับเอาเลย คุณนิคมก็ไปไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูกเลย โอ้
แล้วก็มี
เสีย
บางช่วงที่ เกือบถึงขนาดเชิญสสออกจากห้องประชุมนะฮะก็มีช่วงที่ คุณสุชินเอ่งชวนสสกระบี่พรรคประชาธิปัตย์อภิปรายบอกว่าถ้าให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด เชื่อว่าพรรคการเมืองเนี่ยจะวิ่งเข้าหานะฮะ แล้วก็ขอตั้งข้อสังเกตว่าหากได้สวเพิ่มมาอีกห้าสิบคนแต่ละคนได้รับเงินเดือนคนละ สองแสนสี่หมื่น จะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นสิบสองล้านบาทต่อต่อเดือนอยู่ในวาระครบหกปีต้องใช้งบประมาณรวมกันแปดร้อยหกสิบสี่ล้านบาท ซึ่งสวที่เข้ามาทำหน้าที่เนี่ยถามว่าดีจริงหรือ ยอมรับต้องยอมรับว่าระบบการเลือกตั้งการเมืองไทยนั้นมีการใช้เงินซื้อเสียงตั้งแต่ระดับท้องถิ่นสสสวดังนั้นการเลือกตั้งสวสองร้อยคนส่วนหนึ่งก็ต้องใช้เงินซื้อเสียงคุณสุชินบอกว่าผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยก็มาเล่าให้ผมฟังบอกว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถ ซื้อได้โดยใช้เงินประมาณ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทการแก้ที่มาของสวครั้งนี้เป็นกุญแจดอกแรกในการซื้อประเทศไทยให้สวคนละร้อยล้านโดยให้ไปก่อนเลือกตั้งหรือเลือกตั้งเสร็จแล้วก็มารับ แล้วก็ทุ่มเงินอีก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทก็ได้สวหนึ่งร้อยยี่สิบคนก็ได้เสียงข้างมากแล้วแล้วหลังจากนั้นก็เอาคนเหล่านี้แหละมาตั้งองค์กรอิสระจากนั้นลงทุนอีก สามหมื่น ล้านบาทไปซื้อสสอีกสามร้อยคน พออภิปรายมาถึงตรงนี้ปรากฏมี
อืม
นายมงคลศรีกำแหงสวจันทบุรีเนี่ยลุกขึ้นประท้วงนะฮะว่าสิ่งที่คุณสุชินพูดนั้นเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเลอะเทอะนะฮะ
อืม
ตรงนี้ฮะก็เลยทำให้สสประชาธิปัตย์หลายคนก็ลุกขึ้นประท้วงขอให้คุณมงคลนั้นถอนคำพูดคำว่าเพ้อเจ้อนะครับ ที่สุดแล้วนะฮะ คุณนิคมเนี่ยพยายามจะตัดบทนะฮะเพราะว่า ก็มีคุณกุลเดชพัวพัฒนกุลสสอุทัยธานีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยประท้วงคุณมงคลว่ามีพฤติกรรมเหมือนกับเป็นทาสชัดเจนคุณนิคมก็พยายามจะตัดบท จะให้คุณมงคลและคุณกุลเดชนั้นถอนคำพูดทั้งสองก็ไม่ถอนนะฮะที่สุดแล้วเนี่ยจะเชิญทั้งสองคนเนี่ยออกนอกห้องประชุม ออกไปนอกห้องประชุมเลย
อืมอืม
คุณอภิชาติสุภาแพ่งสสเพชรบุรีประชาธิปัตย์บอกอ้าว ท่านจะให้สองคนนี้ออกไปชกกันนอกห้องหรือไงเชิญออกไปทั้งสองคนเนี่ย นะฮะจนท้ายที่สุดทั้งสองคนก็เลยยอมถอนคำพูดนะฮะแล้วก็ประชุมกันต่อ คือไม่ได้เชิญออกคนเดียว ให้ออกไปสองคนเลย
เออไปอยู่ในที่ลับตาแล้วเกิดเขาไปชกกันจะทำยังไง
นั่นน่ะสิ
อ่า
อ่าแล้วก็มีตอนช่วงทุ่มกว่าๆนะครับ
ครับ
ผู้นำฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับก็ขึ้นอภิปรายนะครับ เอ่อเรื่องของการเลือกตั้งสวสองร้อยคนเนี่ยนะฮะคุณอภิสิทธิ์เสนอว่าให้แบ่งเป็นสี่สิบเขตเลือกตั้งนะฮะให้เขตหนึ่งมีสวห้าคน แล้วให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเลือกผู้สมัครได้คนเดียวนะฮะ คุณอภิสิทธิ์เนี่ยบอกนะครับว่า คือ มันไม่จำเป็นที่ที่จะต้องแบ่งเป็นเอ่อเอาจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง
ครับ
อืม
นะฮะไม่จำเป็นที่ต้องทำอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ใช้ข้อเสนอของตัวเองเนี่ยสี่สิบเขตเลือกตั้งให้เขตหนึ่งมีสวห้าคนนะครับเพราะไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมสวต้องเป็นตัวแทนของจังหวัดแต่สวต้องเป็นตัวแทนของประชาชนมากลั่นกรองกฎหมายยืนยันว่าการเลือกระบบนี้ไม่ว่าจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่ไม่เสียเปรียบ ท่านเคยเห็นหรือไม่ว่าคนดีของจังหวัดแต่เป็นคนเลวระดับชาติ
อืม
นี่
อืม
อืม
นะฮะ
เอาละฮะก็ ก็จะต้องมีการประชุมกันต่อไปนะครับ
ครับ
ครับ
ก็วันพรุ่งนี้จะงดจะหยุด เพราะพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของการพิจารณากระทู้ถามสดและกระทู้ทั่วไป
ครับ
อืม
จะมาคุยกันอีกทีหนึ่งก็วันศุกร์นะครับถ้าไม่เสร็จก็วันจันทร์ก็ว่ากันต่อไปนะฮะ
เออ แต่วันศุกร์เขาก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้กันอยู่เพราะทางคุณจุรินทร์เองก็บอกนะครับว่ามันมันสำคัญถึงขนาดต้องมาประชุมวันศุกร์เลยเหรอมันไปอาทิตย์หน้าอีกทีก็ได้นี่ใช่ไหม
ครับ เออ เออ เอาละฮะเราพักกันอีกสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
ทุกๆวันมีหลายกิจกรรมให้ทำ เช่น นั่งทำงานนานๆ หรือออกกำลังกาย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บิจิสิก ครีมบรรเทาปวดของกล้ามเนื้อ ปวดเนื่องจากข้ออักเสบและแมลงกัดต่อย ตัวยาซึมซาบเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะ มีจำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป โดยบริษัทเบอร์ลินฟาร์มาซูติคอนอินดัสทรีจำกัด บิจิสิก ครีมบรรเทาปวด